ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ไหนๆก็มาถึง huahin ถ้าไม่ได้พูดกับพี่น้องสักคำก็คงกลับไปนอนไม่หลับนะครับ ฟังเพลง huahin เป็นถิ่นสัญญาเมื่อไหร่ก็อยากมาเที่ยว huahin บ่อยๆครับท่านผู้มีเกียรติครับ ขอเวลา3 นาทีนะครับขอเวลา3 นาทีผมไม่ได้พูดยาว ก่อนอื่นอยากแนะนำตัวเองว่าอยากเป็นปราชญ์เหมือนหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ อยากซื่อสัตย์สุจริตเหมือนพลอากาศเอกสิทธิ์เสวตศิลา อยากพูดคำว่าไม่มีปัญหาเหมือนชาติชายชุนหวัน อยากให้พี่น้องที่นั่งอยู่ที่นี่ <coughs> มีเงินเป็นตันๆเหมือนท่านทักษิณครับ พี่น้องครับ ทักษิณอัศวินคนลากหญ้า ใครใส่เสื้อแดงยกมือครับ <coughs> เสื้อแดงกล้านำพลคนอาถรรพ์ ประชานิยมคนไทยยังต้องการ เร่งเดินงานแบกทักษิณบินกลับมา กลับมาทำไมพี่น้องครับ กลับมาปราบยาเสพติด เอาคนค้ายาเสพติดมันขึ้นศาลพระภูมิครับพี่น้องครับ คนที่มันเอาหวยบนดินลงใต้ดินมันเตะหมูเข้าปากหมาใช่ไหมพี่น้องครับ ท่านชวนหลีกภัยพรรคประชาธิปัตย์ กู้เงิน IMF เสร็จแล้วก็ถึงเวลาก็เดินปัดตูดหนีใช่ไหม แล้วใครล่ะครับมาใช้หนี้ IMF ถ้าคนคนนั้นไม่ชื่อทักษิณชินวัตรครับพี่น้องครับ วันนี้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ไทยใครเข้มแข็งเหมือนกับท่านพลเอกชัยวิสิทธิ์พูดเมื่อกี้นี่นะครับ กู้ไปแล้วหมื่นล้านล้านนะครับพี่น้องครับ กู้ไปแล้วเสร็จแล้วปีหน้าเนี่ยก็จะเดินปัดตูดหนีอีก สร้างภาระหนี้สินให้กับพี่น้องนั่งอยู่ที่นี่คนละ70,000 บาทนะครับพี่น้องครับ แล้วท่านจะรอใครล่ะครับ มาแก้หนี้ให้ประเทศไทย ต้องทักษิณชินวัตรใช่ไหมครับ พี่น้องครับท่านทักษิณโฟนอินเข้ามาแล้ว บอกว่าชาวนาแถวสุพรรณบุรี วันนี้ราคาข้าวแค่ 5,000 6,000 ไหนๆว่าบอกชาวนาคือกระดูกสันหลังของประเทศชาติอ๋อเป็นกระดูกเหรอโยนให้หมากินใช่ไหมพี่น้องครับ ทักษิณกลับมาคราวนี้คนสุพรรณบุรีคนภาคกลางเลือกเพื่อไทยหมดนะครับ เพราะท่านทักษิณประกาศว่าข้าวเกวียนละ 15,000 พี่น้องครับปรบมือให้ท่านทักษิณนะครับ 15,000 ครับพี่น้องครับ พี่น้องครับกลุ่มผู้ใช้แรงงานทักษิณประกาศแล้วค่าแรงขั้นต่ำเท่าไหร่ครับ300 บาทขึ้นไป พูดดังๆให้ทักษิณได้ยินนะครับพี่น้องครับ300 บาทครับพี่น้องครับ ลูกหลานพี่น้องที่เรียนอยู่มหาวิทยาลัยวันนี้นะครับได้เงินเดือนจบปริญญาตรีแค่8,000 กว่าบาทท่านทักษิณประกาศมาแล้วเอา 15,000 เอาไหมพี่น้องครับ พี่น้องเอาไหม เอาพี่น้องครับ สุดท้ายนะครับเมื่อไหร่เราจะชนะ เมื่อไหร่เราจะชนะ ผมตอบคำถามพี่น้องเมื่อมีการเลือกตั้งครับพี่น้องครับ เลือกตั้งคราวนี้นะครับภาคอีสานของผม ผมไปตะเวนมาแล้ว135 เสียงได้ทุกเสียงครับพี่น้องครับ ภาคเหนือภาคที่ท่านทักษิณเกิด78 คน ได้หมดครับพี่น้องครับ เหลือตั้งแต่ภาคกลางเท่านั้นล่ะ คราวนี้ถ้าท่านอยากช่วยทักษิณนะครับเราต้องให้ได้377เหมือนเดิมพี่น้องครับ อย่าไปอาศัยวุฒิครับอาศัยมือของท่านนี่แหละ เสร็จแล้วเราจะพลิกฟ้าด้วยฝ่ามือครับพี่น้องครับ ได้มา377จะทำอะไรล่ะ แก้กฎหมายรัฐธรรมนูญสิครับพี่น้องครับชนชั้นใดร่างกฎหมาย ก็แน่ไซเพื่อชั้นตน เขียนตนตนเป็นเทวดา เมื่อให้เสื้อเหลืองมันเขียน เสื้อแดงเราก็ถูกเปลี่ยนเป็นหมูหมา โธ่เอ้ยอนิจจา นี่หรือว่าประเทศไทย เลือกตั้งคราวนี้เราได้377เราก็พูดใหม่สิ บอกว่าชนชั้นใดร่างกฎหมายก็แน่ไซเพื่อชั้นตนเขียนจนตนเป็นเทวดาเมื่อให้เสื้อแดงเขียน ก็เปลี่ยนเสื้อเหลืองเป็นหมูหมาบ้างสิครับพี่น้องครับ ใช่ไหมครับ นี่แหละคือความปรองดอง พี่น้องครับ สั้นๆสำหรับพี่น้องครับ <coughs> พี่น้องต่อไปนี่ว่ารัฐบาลชุดนี้ล่ะ เวลาผมพูดผมแต่งกลอนนะครับ ปรากฏว่าไปพูดที่ไหนเขาก็ขอว่าท่านประสบเขียนให้หน่อยได้ไหมจะเอาไปติดไว้หน้าบ้าน เขียนว่ายังไงครับ <coughs> เศรษฐกิจเดือดร้อนทุกหย่อมย่า จำได้แล้วใช่ไหมครับ ลงท้ายด้วยสระอาแล้วนะ เศรษฐกิจเดือดร้อนทุกหย่อมย่า ยาบ้ามีขายทุกแห่งหน หวยเถื่อนผุดขึ้นทุกตำบล สลายฝูงชนใช้อาวุธ สุดเหี้ยเอ๋ยขอบคุณครับ